หรือว่าทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันแล้วคะกรณีของก้อยและนิกกี้เปิดใจค่ะยอมรับว่าเลิกกัน แต่กับล่าสุดนี้นะคะใน Instagram ค่ะทางด้านของโกบอยออกมาไลฟ์ผ่าน Instagram พร้อมพูดถึงนิกกี้ตอนนี้ว่ากีฬาเท่านั้นที่จะรักษาแผลใจได้ ไม่อยากให้นิกกี้เนี่ยเสพโซเชียลไลน์อยากให้อยู่กับตัวเอง พร้อมยังบอกอีกว่าเตรียมดูแลนายน้อยไม่ให้ด่างพร้อยเพื่อรอรับก้อยกลับมาคืนดี ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่กันก็ไม่สนใครจะปั่นจะด่า อีกทั้งยังบอกอีกว่าตอนนี้นิกกี้กำลังเดินหน้าง้อก้อยตลอด โดยทางด้านของโกบอยยังบอกอีกว่ากีฬาเท่านั้นที่รักษาแผลใจของนิกกี้ พี่โต้งคนขับรถนิกกี้บอกว่า ตอนนี้รับเงินเดือน2ทางก็คือรับเงินเดือนจากนิกกี้และรับจ็อบไปขับรถให้ก้อย ส่วนที่หลายคนถามเข้ามาจะลบรอยสักชื่อก้อยกับนิกกี้ไหมพี่โต้งบอกว่าไม่ลบ ถึงแม้ว่าทั้งคู่เลิกกันไปแต่ในความทรงจำก้อยกับนิกกี้ก็คือ1ทางเดียวเท่านั้น ถ้าอยากเอาออกนะก็คือต้องตัดแขนไปเลย ทางด้านโกบอยเลยแซวว่าอยู่เป็นนะเนี่ย พร้อมโชว์รอยสักชื่อก้อย ว่ายังอยู่ถึงจะแยกทางแต่รอยสักยังอยู่เหมือนเดิม ยังให้ทั้งคู่เข้าใจว่าโกบอยไม่เคยสิ้นหวังกับคู่นี้ ยังคิดว่ายังมีโอกาสตราบใด ที่ไนล่ายังอยู่เป็นกาวใจ พี่โต้งยังอยู่ยังขับรถให้ก้อยให้ทั้งคู่ไปหาตัวต่อตัวก่อน ไปหาหัวใจตัวเองก่อนสุดท้ายถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริงก็จะเจอกันกลับมาอยู่ด้วยกัน ผมสัญญาจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ไม่ให้ด่างพร้อยเพื่อรอรับการกลับมาของนายหญิง ต่อมาก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์ว่าใครดูข่าวนิกกี้ก้อยบ้าง เมื่อเย็นสรุปแล้วเขากลับมาคืนดีกันแล้วนะ ซึ่งก็มีการเปิดเผยภาพนี้ออกมา แต่จะจริงหรือไม่คงต้องรอทั้งคู่เปิดเผยแล้วค่ะ